อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เอาล่ะทุกคนวันนี้ผมกำลังจะ มุ่งหน้าไปทางเกาะหิมะ แมปตกปลาเหมือนกันนะฮะ แมป fisch plus 2ไปเกาะหิมะอยู่ไหนวะเนี่ย เกาะหิมะ แหลก อันนั้นเกาะ เทอราฟินอ๋อหิมะอยู่นู่น เฮ้ยหมูแดงตรงเกาะหิมะมีแสง หมูแดงมีหลุมให้ลงไปด้วยหมูแดง เอาฝนตกอีกทุกคน หมูแดงอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยทุกคนมีแสงด้วยตรงนั้นอ่ะพวกเราสามารถลงไปใต้ดินได้ ไม่ไปดีกว่าเพราะยังไม่ใช่เวลา เกาะหิมะทำไมมันอยู่ไกลวะเนี่ย หรือว่าเรามามั่ว เดี๋ยวนะ มันแปลกๆแล้วนะ ถอยดีกว่า วันนี้ผมจะไปตรงด้านหน้าตรงนู้น หมูแดงหายไปไหนไม่รู้นะคะตอนนี้ แต่ผมจะไปที่อื่นก่อน เฮ้ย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 อีเวนต์อีเวนต์ อีเวนต์ เฮ้ยตรงนี้มีอีเวนต์ตรงนี้มีอีเวนต์
อืม แซค
มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวเราขอปิดไมค์ไปกินข้าวก่อนนะ
อ๋อค่ะโอเคโอเค
เดี๋ยว part 2ไว้พรุ่งนี้ได้ไหม
ไปเล่นเลยไปเล่นเลย
เราจะไปกินข้าวก่อน
ทุกคนตอนนี้หมูแดงไปกินข้าวนะเดี๋ยว part 2ผมขอเล่นก่อนแล้วกัน หมูแดงก็จะไม่ได้อยู่นะ part 2โอเค ตรงนี้มีอีเวนต์อะรีบตกเลยเร็ว เร็ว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  เอาได้เกลืออีกแล้วไม่ได้อีเวนต์อะ โอ้ยปลามันสู้ โอเค เฮ้ยทุกคนมีคนมาด้วยอะมีคนมาตกด้วย ตรงนี้มีอีเวนต์ เฮ้ยอีเวนต์เร็ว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  โอ้ย เฮ้ย ไม่สีแบบนี้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ปลาอีเวนต์ไม่ใช่ปลาอีเวนต์ โอ้ยแต่ตรงอีเวนต์มันมีเนสซี่อะแต่ว่าไม่มีวันตกในเนสซี่เลยอะโห เสียดายอะ เออ อะไรวะ อ๋อรังเหยื่อเอามา ได้ อะไรไม่รู้ ตกดิ มา ขอแบบอีเวนต์สักตัวหนึ่งก็ยังดีเฮ้ยไฟเรือ Flying Dutchman มาแบบเร็วมากอย่างเท่ เฮ้ย เฮ้ยมีคนโอ้โหมีคนมาเพียบเลย โอ้ย เกลือดีแท้ ตอนนี้ผมต้องเอาตัวอีเวนต์ให้ได้ ปลาอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ยเกลือล้วนๆ ผมกลัวไอ้คนนี้เรือหายจริงๆถ้าเรือหายนี่มันตกเลยนั่นน่ะ แล้วฝนตกอีกอย่างแหลก โอ้ผม ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนลดหน่อยลดหน่อย โอเคตก โอ้ยตกเร็ว อุ้ยขออีเวนต์สักตัวหนึ่งไม่ได้หรือไง ทำไมคนนั้นลอยน่ะนะ เขย่าอ๋อ ยาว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  ยาวเร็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 วเลี้ยงเร็วเลี้ยงไว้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 ตรงนั้น เย่โหปลาเกลือ สระน้ำน่ากลัวว่ะชื่อคนแบบหายตลก เร็วแล้วตกทำไมรู้สึกว่าแสงมันไปไกลขึ้น เฮ้ยได้แล้วได้แล้วป้า เฮ้ยไม่ได้อีเวนต์สักตัวเลยอ่ะโห โอเคโอเค นี่โอเค ไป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 ตกด้านหน้า จึ๊บ เฮ้ยโอ้โห ปลาทูน่าสีเหลืองด้วยว่ะ จึ๊บตกกดตกไปเรื่อยๆเขย่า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  เฮ้ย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 อีเวนต์ออกอีเวนต์ออกปลาอีเวนต์ออก ปลาอีเวนต์ออกปลาอีเวนต์ออกแล้วอีเวนต์ออกแล้วปลาอีเวนต์เร็ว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  สายอย่าขาดนะ นี่โอ้โหปลากระดูก มันดีไหมเนี่ย โอ้ยแต่อย่างน้อยได้ปลาอีเวนต์ก็ดีวะ ขออีเวนต์อีกสักตัวหนึ่งได้ไหมไม่หวังหรอกเนสซี่อะตกยากจะตายเนสซี่ เร็วเร็วเร็ว ผมขอ อีเวนต์อีกสักตัวไม่ได้ โอเคตกตกตก ปลาตัวนี้อีกแล้ว เดี๋ยว คิดว่ามันเริ่มออกหางแล้วเข้าไปหน่อย ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆเออนั่นแหละ เฮ้ยอะไรวะน่ะมีเหยื่อเป็นค้างคาวหรือไงนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ น่าจะใช่ค้างคาวสีชมพู กดไม่ได้เลย ไม่ได้เลยดีเลย เฮ้ยเลี้ยงไว้ โอ้ยนี่จะมาชนทำไม เฮ้ยเขย่าไว้เรื่อยๆยังดีนะเนี่ยผมเจอสระน้ำน่ากลัวหรือว่าสระน้ำอีเวนต์ ผมไม่ได้เลย เอ้ยเบ็ดเพื่อนบังอะ เบ็ดเพื่อนบังอะ เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาตัวไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เฮ้ยอย่าเพิ่งดีใจเดี๋ยวค่อยไปดู ว่ามันคือปลาอะไรเฮ้ย เมื่อกี้มัน100 กว่า เลยไม่ใช่เหรอ เฮ้ยดีจริงดีจริงอันนี้ดีจริง มามามา เขย่าเขย่าเขย่า มา กดกดกด กดไว้เลี้ยงไว้ นั่นไงมีคน เอาค้างคาวเป็นเหยื่อด้วย มีฟักทองด้วย โอ้เกลือ เดี๋ยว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  ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยนั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวผมค่อยไปขายทีเดียวนะว่าปลาทั้งหมดนี้จะได้ ราคาดีแค่ไหน จบตรงนี้ โอ้ไม่ได้ปลาดีเลย เร็วเร็วโอ้ยจะได้อยู่แล้ว อ๋อปลาตัวนี้โอเคได้อยู่แต่ว่ามันถูกอะ เดี๋ยวลืมกดเขย่า ตัวนี้ฮะลืมกดเขย่า โอ้คนมาตกเต็มเลยตรงนี้ มาแย่งกันชัดเลยนี่แย่งกันเอาปลา เดี๋ยวตก ขออีเวนต์อีกสักตัวก็ยังดีนะแสงอย่าเพิ่งหายไปนะอย่านะ เฮ้ยเฮ้ยปลาปากดาบนี่หว่าคนเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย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  นี่ได้แล้วเฮ้ยเวล10แล้วเย้ โห โหเอาอาหารมากินถึงนี่เลยคนนี้ ทั้งคนข้างๆหมดเนี่ย โอ้ย ไม่ได้อีเวนต์เลยอีเวนต์ได้ไปแค่ตัวเดียวเองขออีกสักตัวไม่ได้หรือไง เฮ้ยปลามันสู้เดี๋ยว ปลาตัวนี้อีกแล้วทูน่าปีกเหลือง เฮ้ยได้บ่อยนะเนี่ยไอตัวนี้ ก็ได้ตกได้แล้ว เฮ้ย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 มีคนว่ายน้ำมาด้วย ชูบ เกลืออีกแล้ว ตกต่อตกต่อจนกว่าแสงนี้จะหายนะทุกคน จะตกตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าแสงจะหาย ย่า โอเคตกต่อ ตกไปเรื่อยๆนะคะไม่มีอะไรเฮ้ย โอ้ยตัวนี้อีกแล้วเริ่มเบื่อแล้วเนี่ยได้แต่ตัว ทูน่าเปียกเหลืองปีกเหลืองเนี่ยโอ้ เบ็ดมันเยอะจริงๆตรงนี้ มา เร็วได้ยังได้ยัง เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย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  my god oh my god โอ้ โอ้200โอ้200 203โล223กิโล oh my god ดีเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตรงนี้ดีตรงนี้ดี ตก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  โอ้ย เสียงเบ็ดทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนตอนนี้โอ้ย เสียงเบ็ดเสียงดังมากเลย จุ๊บจุ๊บ โอเคได้อยู่ ขออีเวนต์อีกสักตัวหนึ่งได้ไหม อะไรอะ อ๋อมีคนตกได้อันนี้ด้วยปลาปากแหลม ทำไมมันไม่ตกให้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวใครตกได้ไร เฮ้ย เนซี่เหรอ ใช่ไหมเนซี่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเนซี่ไม่ได้สีนะ ดูอย่างท่าแล้ว คุ้นๆนะเนี่ยมันคุ้นๆนะเนี่ย ตกได้ไหม ตกไม่ได้ฮ่าฮ่า ผมต้อง ตกปลาไปเรื่อยๆ แล้วทำไมปุ่มเขย่าหาย เดี๋ยวนะแปลกๆ เดี๋ยว มา เขย่า เหมือนเมื่อกี้นี้จะมีคนตกได้เนสซี่นะ แต่ว่ามัน เบ็ดขาด โอ้ยอีเวนต์หายแล้วอ่ะโธ่ เดี๋ยวผมจะเอาปลาทั้งหมดนี้ไปขายดูว่าจะได้เท่าไหร่ แบบนี้เขากำลังฮิตเลย เปิดมาได้แค่วันเดียว คนเล่นเป็นหมื่นเลยนะคะตรงนี้ แต่ตอนนี้คนเล่น เฮ้ย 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 mythic mythic ไม่ได้ mythic mythic เฮ้ยได้ mythic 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 อะไรวะเนี่ย เป็น mythic แท้ๆได้อะไรไม่รู้ เดี๋ยว ผมไปเกาะเริ่มต้นก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า mythic ที่ได้คืออะไร ฮะมันเสียง warp จาก Nether Minecraft ไม่ใช่เหรอเนี่ย แปลกๆเลย ฮ่าฮ่า ได้เยอะเลย ดูสิ ทะเลดองคืออะไร ใช่ mythic เมื่อกี้นี้ที่ตกได้ไหมฮะทุกคน เฮ้ยนั่นไงเกาะ เอ๊ะเกาะไหน อ๋อนี่มันเกาะไอ้นั่นนี่ว่ะ งั้นกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน อ่างเก็บน้ำตรงนั้นแหละ เกาะหิมะตรงนู้น ผมจะไปขายปลาดู ว่าทั้งหมดนี้จะได้เท่าไหร่ดูต้องเยอะ นี่เต็มเป๋าเลย ผมภูมิใจมากเลยไอตัวที่223กิโลเนี่ยยังหนัก ไม่รู้ตัวละคร Roblox มันเก็บได้ยังไง เฮ้ย เลยมาแล้วมั้งน่ะ ก่อนนี้หรือเปล่า ก่อนเริ่มต้น จะไม่ใช่ก่อนเริ่มต้นไม่เป็นไร ที่เมื่อกี้ถามว่าทำไมไม่ไปก่อนนั้น มันแหลกธงเยอะ เกาะคุ้นๆนั่นน่ะ อ๋อ เกาะที่มา เมื่อตอนแรกหรือเปล่า เอ๊ะมีรูด้วย อะไรเนี่ย เอ้ามีคนด้วย เอ๊ะ ทำไมมันลอยบนน้ำ เฮ้ยตอนนี้หลงแล้วนะเนี่ยตอนนี้หลงละ เดี๋ยว เกาะอยู่ไหน เหมือนจะหลง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ หาเกาะไม่เจอ หลงทาง หลงทางอีกแล้วอ่ะ เออ ทิศเหนือ เฮ้ยเฮ้ย ไปตรงนั้นดีกว่า แค่จะไปขายไม่เป็นไร ถึงจะเจอเกาะไอ้แหลกๆที่มีธงเยอะๆเหอะไม่เป็นไร เกาะน่าจะเกาะด้านหน้าแหละที่เป็นเกาะอันนี้ไม่เอาเกาะข้างๆนี้นะ ไปกันเกาะด้านหน้าตรงนู้น เอามานะผมจะขายแล้วนะ อู้900 900 900โอ้โห ก็ดีดี อันนี้96 <coughs> แล้วก็100วิได้นะได้คุ้มมาก ขาย97มาปลาอีเวนต์101ก็ดีแล้วก็ได้อีก137แล้วก็ปลาทั้งหมดนี้ออกมา มา ทะเลดองคืออะไร โอ้ แตงกวา วิอันนี้หายากอันนี้หายากมากแตงกวาทะเล แตงกวาทะเลราคาดี อุ้ย1,200แตงกวาทะเลราคาดีมาก โอ้ แล้วก็นี้144เอ้ย141ได้ โอ้ดีดีดีเอ้ย นี่ โอ้ย ดีมากอ่ะอู้ ออกมาจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ผมขายปลาตรงนี้ อันนี้ ไม่เท่าไหร่ อุ้ย120อู้ดีดีดี EP ที่2ก็ดีมากเลยฮะ มีแต่ปลาดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ อ่ะ ทุกคนเกาะซันสโตนไม่ต้องไปก็ได้ มาเกาะนี้แทน เอ้ย ไม่ใช่ดีเกาะเริ่มต้นไม่ต้องไปก็ได้ ผมมาเกาะซันสโตนแทน มาขายที่เกาะซันสโตนแทน อุ้ยมีเสียงด้วยเสียงจิ้งหรีดเสียงนกร้อง มาถึงแล้วนี่พ่อค้าพ่อค้าพ่อค้า พ่อค้า ขอขายปลาหน่อย มาเร็ว อ่ะผมลองตัวแรกเลย เอาตัวนี้ก่อน100 โลเนี่ย นี่เดี๋ยวดู นี่ค่ะ ได้เท่าไหร่ให้ราคาดีๆหน่อยนะพ่อค้า ตกมาต้องนานนะ อู้200ก็ ไม่เท่าไหร่ ตัวนี้นะ โอ้โห เดียวนะ เฮ้ย เกินไป